สวัสดียามเช้า ครีเอเตอร์ที่รักทั้งหลาย <laughs> FC ที่น่ารักทุกคน วันนี้เราอยู่ที่เฮือนโฮมสวนนาป่าเห็ด กิจกรรมยามเช้าของเราคือ จี่ไก่ ดริปกาแฟ เป็นเมนูยามเช้าวันนี้ สมาชิกในคลิปของเรามีดังนี้ <laughs> หนึ่ง คนจี่ไก่คือลิซ่า คนนั่งกินกาแฟอยู่วงกลมคือคุณนาย คนเสื้อดำคือคนงาน
ภารโรง คนเสื้อขาวคือเจ้าบ้าน
คนเสื้อขาวคือเจ๊ใหญ่
อันคนนอนอยู่คือเจ้าบ้าน
และสัตว์เลี้ยงของเขาคือ
ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงครับ เป็นเจ้านาย
ขนมไชน่า <laughs> ขนมไชน่า ซึ่งมีนิสัยคือ กัดแม่งไปทุกที่ <laughs> โดยเฉพาะเด็กๆ ไว้ใจไม่ได้เลย
เป็นอาหารอย่างดี
<laughs> เราจะหันกล้องมาดูบริเวณรอบๆ นะครับ นี่เลย เหมือนกุฏิวัดไหมครับ <laughs> เหมือนกุฏิวัดไหม ผมว่าคล้ายๆ อยู่นะ <laughs> เพราะอยู่ในป่าก็เรียกว่าอาศรมจะไม่ผิดนะ
แล้วให้สาธุ
นี่ สังเกตว่าแต่ละคนยังไม่แกะขี้ตังขี้ตากัน เพราะเราจะกินข้าวก่อน จึงจะไปชำระล้างร่างกายให้สะอาดบริสุทธิ์
จะแปรงฟัน
ตอนนี้ก็กำลังสาละวนอยู่กับการย่างไก่หมากัดมานะครับ คนที่กัดก็คือตัวนี้แหละครับผม
เราก็เลยได้กินไก่ฟรี
นี่ คนที่กัดก็ขนมปุ้น ขนมจีนตัวนี้แหละครับ ถ้าหมาไม่กัดก็เราก็จะไม่ได้กินย่างไก่นะครับ นี่เลย นี่ตัวนี้เลยใช่ไหม
หมาขัง
สารภาพดูสิ
10 ตัวนะ
โอ้
มาขายให้แม่
ทีหลังอย่ากัดตัวหยาบมานะ เอากัดตัวผอยๆ หน่อย มันย่ำไม่ได้
นี่แหละ มันตุ้ย เลือกตัวตุ้ยที่สุด น้ำลายหือ
ดูบรรยากาศนะครับ โอ้โห สุดยอดเลย นี่
ก็พูดเยอะ
โอ้
เชิญชมไหม
ป่าป่าป่ามามามาไปเข้าไปไปเข้าไปเข้าไปเร็ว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  ไป โอ้ เนี่ย กระปุ้น ไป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 โอ้ไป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 ฮั่นฮั่นฮั่น นี่นะครับ เงินโฮมสวนนาป่าเห็ดของเรา อุดมไปด้วย วัตถุสีเขียว ที่เรียกว่า ป่าไม้ ปล่อยก๊าซออกซิเจน ออกมาให้พวกเราสูดดม เป็นอากาศบริสุทธิ์ นี่เลยนะครับ สวยงาม ที่นี่ก็ ยามเอ้าๆก็จะมีเห็ดออก ประกอบด้วยเห็ด คอกไข่ เห็ดแดง เห็ดป่า เห็ดผึ้ง นี่ สวยงาม ด้านนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ หุ่นขี้ผึ้งนะครับ นี่นะครับ ยอดเลย ร่มรื่น เย็นสบาย เย็นจน ร้อนเลยนะครับผม ร่มรื่นนะครับ นี่ ยามเช้า เราก็นั่งเสวนาพูดคุยกัน หลักๆก็คือการเว้าพื้นคนนะครับผม เป็นธรรมดาธรรมเนียมของ การ ร่วมวงเสวนาก็มีการเว้าพื้นกัน เป็นกิจวัตรที่เราถนัด
ที่เนี่ยเหมาะจะเว้าพื้นกันเพราะจะไม่คนที่ถูกเว้าพื้นจะไม่ได้ยิน
ก็ คนที่ไม่ได้อยู่ในคลิปนี้ก็คนนั้นแหละครับ ที่ถูกเว้าพื้น
ผู้การ
<laughs> ยกตัวอย่างเช่น ผู้จัดการออมสินนะครับผม <laughs> นี่เลย เดี๋ยวเราจะปิดคลิปนี้ก่อนนะ เพื่อไปรับประทานอาหารกันนะครับ โอ้มุมนี้อาสมสวยงามมากเลยนะครับ มุมเลนวายตรงนี้นะครับ โอ้โห อาสมสวยงาม เฮ้ย
สมได้อาศัย
สมาชิกของเรา นะ การเป็นครีเอเตอร์มือใหม่ก็ขออภัยด้วยนะ เพราะเราก็จะฝึกไปทำไปนะครับ เราก็ยังไม่รู้ว่า AI มันจะดันไหม
กินข้าวกับปิ้งตับไก่
โอ้กินข้าวกับปิ้งตับไก่
ที่หมากัดมาให้
โอ้ นี่เลย
มาเด้อครับพี่น้อง
มาเจ้าปัญหาตัวนี้กัดไก่มาให้เรากิน
ขอบคุณครับ
ดู เมื่อคืนเราก็พักผ่อนกายาอยู่ที่นี่นะ ประมาณ 6 ทุ่มกว่า หลังจากเราดูแมนยูกับลิเวอร์พูลเสร็จเราก็เข้านอนกันนะครับ นี่คือมนุษย์โลกในปี 2568 นะ นี่เขาใช้ชีวิตกันแบบนี้นะ
สโลไลฟ์
นี่ชีวิตกันแบบนี้ ถ้าใครมาดูคลิปนี้อีก 100 ปีข้างหน้าก็จงจดจำไว้ว่านี่คือมนุษย์โลกปี 2568
มะหู
โอ
ความสุข
้ มีมะละกอผลทำไมมันสีเหลือง แสดงว่าเป็นมะ
มันบวชแล้ว
ก็บวช
ละกอบวชนะ ยังไม่พอ 10 นาทีเลยเดี๋ยว
เปล่ายิ้ม
อัลกอริทึมจะไม่ดันช่วยกันเพิ่มเติมให้มันถึง 10 นาทีหน่อย <laughs> เดี๋ยวอัลกอริทึมจะไม่ดันนี่ 7 นาทีแล้วนี่
ไลฟ์สดไลฟ์สดก่อนตอน
ไม่ได้ไลฟ์สดถ่ายคลิปก็ยังวะ
มือใหม่เนาะ
มือใหม่นะนี่มือใหม่ เพราะว่าเอามือขางไฟมันก็เลยใหม่ มันไม่ได้พลิก
โอ้เนาะ
มือใหม่
นี่
รอบๆก็มีแต่ป่านะทุกคนนะ
ก็
ป่า อันนี้ก็ป่านะ แต่ยามฝนเนี่ยเราจะมีปัญหากับสัตว์ชนิดหนึ่งที่เราไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์กับโลกหรือเปล่า นั่นก็คือยุงนะ ที่นี่
อืม
มันเป็นมิตรกับเรามาก มันพอเรามามันก็ลุมเราเลยนะ ที่นี่นะ
เป็นแผนกต้อนรับของทางสวน
<laughs> มันได้มาตัวเดียวนะ
จ้างแพงเลย จ้างแพงเลยจ้างเป็นฝูง
มันไม่ได้มาตัวเดียว คือมันจะมาทุกที่เรามีพื้นที่ผิวหนังมันมาทั้งหมดเลย มันจะเจาะเข้าไปเลยนะ
เอ้า
มาอะไรบางวันหาดู จะถือกัน
แต่ตอนนี้ก็มีแมงวัน
ไม่ถือกันกับแมงวัน
ยุงกับแมงวันมันมีประโยชน์อะไรกับโลกเนี่ยคอมเมนต์มาหน่อยนะทุกคนนะ
แมงวันคือศัตรูหมายเลขหนึ่ง
มันมีประโยชน์ไหม นอกจากยุงเป็นอาหารของปลาหางนกยุงแล้วเนี่ย <laughs> แงงงแง่งเนี่ย มันมีประโยชน์อะไรกับโลก
เชิญผู้การถ้าว่างก็กินตำมะฮุ่งกับปิ้งตับไก่
โอ้เขาไม่ว่าง วันนี้เขาไปงานบุญกฐินครับ งานบุญกฐินกับธนาคารออมสินที่มหาสารคาม ช่วงนี้ออกงานบ่อยนะ เพราะงานบุญงานกุศลก็ผู้การของเราก็เป็นคนของมหาชนต้องออกไปดูแลลูกค้าทำบุญทำทานกันหน่อย
แล้วก็ขายยก
ผมคิดว่าไม่ต่างอะไรกับมัคคทายกนะ ถ้าทำแบบนี้ <laughs> นี่นะครับ เอาอีกจะถึง 10 นาทีแล้ว อีก 30 วินาที เอาทักทายส่งท้ายกันหน่อยชาวโลก เอา
สวัสดีมนุษย์ปี 3000
โอ้โห เฮ้ย <laughs> นี่เลย บันทึกไว้นะ วันที่ 20 ตุลาคม 2568 จบคลิป ปิด AI ดัน ภาพสร้างรายได้
แฮชแท็ก
แฮชแท็ก ภาพสร้างรายได้ AI ดัน